สวัสดีครับ คณะอาจารย์คณะทำงานและเพื่อนๆวัยเก๋าติดเกราะที่เคารพทุกท่าน กับผม ห้า เอ พี หก ศุภชัย น้อยขาวจากจังหวัดชุมพร อายุ หกสิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้า หมู่ เจ็ด ตำบลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ขอส่งการบ้าน เรื่องภัยร้ายบนโลกไซเบอร์ ครับโลกไซเบอร์สามารถย่อโลก ทั้งโลกให้อยู่ในสมาร์ทโฟนของท่านได้ ภัยร้ายบนโลกไซเบอร์ รุนแรงกว่าการกระทำจากตัวเป็นๆซะอีกทำให้ทุกเพศทุกวัยต้องเสียทรัพย์ เสียหน้า เสียชีวิต ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตใจทำให้ซึมเศร้า ทำร้ายตัวเอง สร้างความเกลียดชังในโลกไซเบอร์มากมาย เช่น ถูกแฮกเกอร์ลักลอบขโมยข้อมูลส่วนบุคคล หมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขบัญชีธนาคาร หมายเลขบัตรเครดิต รหัสอื่นๆนำไปใช้ในทางที่เสียหาย ในโลกนี้ไม่มีใครที่จะรอดไปได้ เอ๊ะ แล้วเราจะทำกันอย่างไร อย่าให้เงินในบัญชีหาย เฟซบุ๊กหาย ไลน์หาย อย่าหลงเชื่อกรอกข้อมูลส่วนบุคคล ให้กับคนที่ไม่รู้จัก อย่าใช้คำหยาบคายสร้างความเกลียดชังในโลกไซเบอร์อ้อรู้แล้ว ไม่ควรนำข้อมูลส่วนบุคคล หมายเลขโทรศัพท์ ที่อยู่ หมายเลขบัญชีธนาคาร รหัสอื่นๆ ไม่หลงกรอกข้อมูลส่วนบุคคล ลงในโลกไซเบอร์ นั่นแน่ รู้แล้วใช่ไหม ภัยร้ายบนโลกไซเบอร์ รุนแรง ถึงกับเสียชีวิตได้ครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ